สีดำนะ กรอบกรอบเฟรมอะเฟรมอะตากล้องเพนมาหน่อยเฟรมอะ hairline นะเอาขยายให้ดูหน่อย hairline hairline สำหรับใครที่ชอบสีดำ สีดำดำปื้อ อ่า สีดำ hairline นะ เสร็จหมดแล้วพรุ่งนี้เจอกับทีมงานช่างมอสไหนไหนช่างมอสอ้าวดูหน้าหน่อยอ่าช่างมอสรับผิดชอบนะหลังนี้ดูกล้องหน่อยครับดูกล้องหน่อยไม่ต้องเขิน
Thank you thank you
<laughs> อ้าว
thank you.
ช่างมอสนะจะพรุ่งนี้ ลูกค้าใครอยากเจอช่างมอสเตรียมตัวเลยอ่าข้าวสองกล่องพออ่า สีดำนะ hairline ช่องไฟก็ประมาณอ่าเจ็ดมิล ช่องไฟเจ็ดมิลนะครับสวยๆสีดำสำหรับใครชอบสีดำนะเอาบานนี้ก็เรียบร้อยพรุ่งนี้เจอกัน ออกอีกหนึ่งบาน อ่า นั่นแหละตามนั่นแหละโอเค